ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานให้กับทุกปรากฏการณ์ข่าวนะครับในช่วงหน้าร้อนนี้ข่าวที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือข่าวเด็กนักเรียนท้องเสียยกห้องปวดท้องยกโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นครับมีอันตรายอะไรบ้างที่แฝงตัวมากับอาหารเชื้อโรคเข้าไปสู่อาหารได้อย่างไรและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างไรและเราจะป้องกันตัวอย่างไรกับเรื่องราวเหตุการณ์นี้ วันนี้วิตามินข่าวมีคำตอบครับ ในสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเราต้องระมัดระวังอาหารการกินของเราเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าหากว่าอาหารของเราปนเปื้อนเชื้อโรคหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์แล้วเราก็เมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเจ้าจุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันชอบอากาศร้อนเป็นพิเศษครับถ้าหากว่าเจ้าจุลินทรีย์ปนเปื้อนเข้าไปในอาหารของเราแล้วเราก็ตรงนี้ปัญหาใหญ่เลยครับเพราะว่าเจ้าจุลินทรีย์เนี่ยเขาชอบน้ำแล้วก็น้ำตาลที่มีในอาหารของเราเขาจะกินเติบโตแล้วก็แพร่พันธุ์ที่สำคัญเนี่ยจะขับถ่ายลงไปในอาหารการกินของเราทำให้อาหารของเราจากอาหารดีๆกลายเป็นอาหารที่บูดเน่าเสียครับ <laughs> และถ้าหากว่าเราไปรับประทานอาหารนี้เข้าโดยไม่รู้ตัว ก็จะเกิด เมื่อเราเผลอทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายของเราก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับเจ้าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะโจมตีเข้ามาครับจะผ่านหลอดอาหารของเรานะครับตรงเข้าสู่กระเพาะอาหารแล้วก็ไปเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนในลำไส้ของเราทำให้เกิดอาการปวดท้อง อาเจียน ตาเหลือง เป็นไข้ มูกเป็นเลือดอุจจาระเป็นน้ำ
ถ้าปวดท้องแบบนี้เราต้องกินน้ำเกลือแร่เพื่อเป็นการทดแทนน้ำที่เราสูญเสีย ถ้าไม่มีทำเองที่บ้านก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย2 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำต้มสุก1 ขวดค่ะ
วิธีการป้องกันตัวจากโรคที่มากับอาหารในหน้าร้อนก็คือ 1. เราต้องเก็บรักษาอาหารให้ถูกสุขลักษณะแล้วก็ต้องทานร้อนทุกครั้งนะครับ
ไว้เซ็ง
อย่าลืมใช้ช้อนกลางทุกครั้งเวลาทานอาหารด้วย
ไว้เซ็งมาก
และที่สำคัญนะครับต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ
ไว้เซ็งโซจุลศีลากา
บ๊ายบา
บายบาย
ย <laughs> ขึ้นมาทำไมล่ะ <laughs> รู้จักและเข้าใจสาเหตุของการเกิดโรคจะทำให้เรารู้วิธีการป้องกันตัวเองจากโรคภัยได้นะครับดูแลและห่วงใยตัวเองบอกต่อข่าวสารที่มีประโยชน์นี้นะครับเพื่อที่หน้าร้อนนี้จะได้น่ารักสำหรับทุกครอบครัวครับติชมรายการชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้ผ่าน Facebook ของวิตามินข่าวนะครับ
ทานข้าวอย่าลืมทานข้าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติม
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
วิตามินข่าว